จอดอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวเพิ่นขอ เขาอยากจับ เราขี่แล้วก็เอาพาสปอร์ตไป
ด่านดงกะลอเป็นจุดผ่านแดนลาวกัมพูชาที่มีความสำคัญต่อระบบขนส่งในภูมิภาคนี้ เมื่อใดที่ด่านดงกะลอเปิดเป็นด่านสากลเต็มระบบสมบูรณ์ การเชื่อมโยงเส้นทางระหว่างภาคอีสานตอนล่างของไทยกับภาคใต้ของลาว และภาคเหนือของกัมพูชาจะเป็นไปด้วยความราบรื่น รถจากประเทศไทยสามารถนำมาใช้ในกัมพูชาได้ เพียงแต่เจ้าของรถจะต้องเสียเวลาส่งเอกสารต่างๆไปดำเนินการขออนุญาตจากกรุงพนมเปญก่อนล่วงหน้า ขั้นตอนที่ยุ่งยากนี้ทำให้คณะของเราเลือกวิธีอื่น รถเช่าจากเมืองสตึงเตรงมีค่าเช่าค่อนข้างแพง การเช่ารถนานกว่าเจ็ดวัน ค่าใช้จ่ายของท่านจะสามารถนำไปซื้อรถที่ใหม่กว่านี้ได้อีกหนึ่งคันเลยทีเดียว ถนนสายใหม่ที่เห็นคือทางหมายเลข เอ็น เจ็ด ของกัมพูชา แต่เดิมมันเคยเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่ถูกเขมรแดงสั่งทำลายเพื่อปิดพรมแดน ทางลัดจากชายแดนมีความยาวเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร ถนนจะพาไปถึงบ้านหางโค ที่อยู่ตรงเชิงสะพานสแลป็อกฝั่งน้ำเซกองด้านทิศเหนือ สะพานสแลป็อก เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีความยาวทั้งสิ้น แปดร้อย เมตร เป็นทางข้ามแม่น้ำเซกองแห่งแรกในดินแดนกัมพูชา แม่น้ำเซกองมีต้นกำเนิดอยู่ในดินแดนลาวใต้ที่แขวงเซกอง แม่น้ำเซกองจะไหลผ่านแขวงอัตตปือลงมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นระยะทาง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ก่อนข้ามพรมแดนที่บ้านคำโพตรงฝั่งลาว แล้วไหลผ่านอำเภอเสียมปัง ภูมิกาเลงและภูมิถาลาปริวัติจนถึงตัวจังหวัด รวมระยะทาง หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตร ในอดีตฝรั่งเศสเคยสร้างเขื่อนปูนขวางทางน้ำเซกองไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพสยามนำเรือมายึดเมืองสตึงเตรงได้ง่ายๆทุกวันนี้ฝายที่กั้นเซกองได้ถูกรื้อทิ้งไปแล้วบางส่วนเพื่อให้เรือเล็กเดินทางผ่านไปได้ ฝายกั้นน้ำส่วนที่เหลือยังเห็นสภาพอยู่ในปัจจุบัน ถูกใช้ประโยชน์จากชาวเมืองที่ใช้ทำความสะอาดรถของเซกอง แต่การเดินเรือข้ามฝั่งน้ำมีความลึกเพียงสี่เมตร ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชาวเมืองสตึงเตรงทุกคน พิธีเปิดสะพานสแลป็อก จะมีในเดือนสิงหาคมนี้ เมื่อถึงวันนั้นคงไม่มีใครยอมเสียเงินครั้งละพันกว่าบาท เพื่อนำรถยนต์ข้ามน้ำเซกองอีกต่อไป เจ้าของกิจการเรือบั๊กข้ามฟากอาจต้องเลิกกิจการ แต่ผู้คนในพื้นที่ปกครองทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตรของจังหวัดสตึงเตรง จะไปมาหาสู่กันได้สะดวกยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทริปใหม่จากรายการส่องโลก วันนี้ เราจะนำท่านมารู้จักจังหวัดสตึงเตรง จุดเริ่มต้นบันทึกการสำรวจเส้นทางหมายเลข สิบเก้า ในราชอาณาจักรกัมพูชา เส้นทางธุรกันดารที่เราจะเดินทางต่อไป จะนำเราไปถึงเมืองหน้าด่านชายแดนตะวันออก โปรดติดตามชมเรื่องราวจากเมืองไพร รัตนคีรี ดินแดนแห่งชนเผ่าในช่วงต่อไป
So our driver have lunch together. Okay.
สตึงเตรงยามเช้าถูกปลุกด้วยเสียงอึกทึกจากขบวนแห่ก่อนถึงเทศกาลเข้าพรรษา ชาวพุทธในจังหวัดสตึงเตรงจะร่วมกันทำบุญนำกองกฐินไปทอดยังวัดที่อยู่ห่างไกล การเดินทางจากตัวจังหวัดไปยังชุมชนต่างๆต้องอาศัยเรือเป็นพาหนะ เรือโดยสารระหว่างประเทศเพิ่งเปิดบริการเมื่อสิบปีที่ผ่านมา การปล้นสะดมบริเวณชายแดนเริ่มลดลง อันตรายจากการซุ่มโจมตีแทบไม่มีให้เห็น แต่การเดินทางด้วยรถยนต์ยังมีอุปสรรค เพราะกับระเบิดยังไม่ได้มีการกวาดล้างให้หมดไป จังหวัดสตึงเตรงแต่เดิมเคยมีชื่อเรียกว่าเมืองเชียงแตงมาก่อน เชียงแตงเป็นเมืองชายแดนที่สร้างอยู่บนรอยต่อทางวัฒนธรรมลาวเขมร จึงทำให้ชาวเมืองนี้สามารถพูดได้ทั้งสองภาษา ความล้าหลังของเมืองสตึงเตรงเกิดขึ้นในยุคขององกา พรรคองกาของเขมรแดงได้ทำลายประเทศนี้จนย่อยยับ ความหวาดระแวงเพื่อนบ้านของนายพอลพต ทำให้เขมรสั่งปิดประเทศ ด้วยการรื้อทำลายถนนทุกสายที่ตัดไปถึงชายแดน จังหวัดสตึงเตรงเป็นจังหวัดเล็กๆมีประชากรอาศัยอยู่เพียง แปดหมื่น คน ที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร แต่ก่อนต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่า สอง วัน แต่ปัจจุบันการพัฒนาเส้นทาง เอ็น เจ็ด ทำให้การไปถึงเมืองหลวงใช้เวลาเดินทางอยู่เพียง หกถึงแปด ชั่วโมง การพัฒนา
อ่ากา
ไปไปไปกระเจกระเจ
ระบบคมนาคมทางบกในกัมพูชา
ครับ
ช่วยให้จังหวัดชายแดนของประเทศนี้มี
จากนี้ไปกี่กิโล
จากนี้ไปมันประมาณสองสอง
ทางติดต่อกับโลกภายนอก รัตนคีรี
ร้อยยี่สิบ
เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางไกลครั้งนี้ของคณะเรา
ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบกว่าจากจากทางแยกไปที่กกากาตรีกาเจ
เราต้องไปกระเจก่อนนี่ เพราะว่า ไปรัตนคีรีไม่ถึง
โอเค
เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยครับ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
เออมัน ดินดินมันยากแล้วนะไปไปไม่ถึงหรอก ต้อง
ฤดูฝนเคยเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายของผู้คนในกัมพูชา
ถ้าไปก็ต้อง นอนค้างไง เออดะเรานะดะ
ข่าวสารที่มิสเตอร์เตียง คนขับรถรับแจ้งมาจากปลายสายนั้น
บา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 
เตือนให้เราทราบว่า
บา
การเดินทางสั้นๆ ระยะทางเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรข้างหน้า
ไปสาวได้ยังเต้าไง
อาจต้องใช้เวลาเกินกว่าหนึ่งวัน
เป็นแม่ เป็นน้ำโค้งด้วยนะ
เส้นทางหมายเลข สิบเก้า มีจุดเริ่มต้นที่บ้านโอพโมน ตรงหลักกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นทางแยกหลักของเส้นทาง เอ็น เจ็ด ที่นำไปสู่กรุงพนมเปญได้ ทางหมายเลข สิบเก้า ตลอดสายยังเป็นทางลูกรัง สภาพถนนในช่วงฤดูแล้งคงขับไปมาได้รวดเร็ว แต่ในช่วงฤดูฝน ทางสายนี้จะลื่นมาก รถยนต์สามารถใช้ความเร็วสูงสุดได้ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บันลุงเป็นชื่อเมืองเอกของจังหวัดรัตนคีรี มีที่ตั้งอยู่บนเนินดิน ใกล้กับปากปล่องภูเขาไฟอายุกว่า เจ็ดแสน ปีที่ดับแล้ว ที่ราบสูงบันลุงมีความสูงจากน้ำทะเล สามร้อยสิบเอ็ด เมตร พื้นที่โดยรอบปกคลุมด้วยป่าดงดิบที่เกิดขึ้นมาแต่โบราณกาล คณะของเราขับผ่านทางลื่นบนถนนลูกรังมาด้วยความลำบาก และมาถึงตัวเมืองได้ตอนฟ้ามืด เราคงต้องขับรถไปหาที่พัก
บอกว่าเราจะไป
และรีบตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมงานแรก ด้วยการหารถคันใหม่ที่เหมาะสมต่อการเดินทางต่อไป
เขาพูดภาษาจีนได้นะ ก็จีน เชื้อสายจีนภาษาอังกฤษได้
ภาวะสงครามทำให้ชาวโลกลืมดินแดนนี้ไปยาวนาน ชีวิตเร้นลับจึงมีตัวตนอยู่ในถิ่นที่ห่างไกลที่สุด เรื่องเล่าลือต่างๆผุดขึ้นในความคิดอีกครั้ง
Because he is
เราจำได้ว่า ทหารเวียดนามคนหนึ่งที่เคยรู้จัก เคยเล่าให้ฟังว่า รัตนคีรีเป็นดินแดนอาถรรพ์ มีทะเลสาบกลางเมืองขนาดใหญ่ที่มีเกาะกลางน้ำอยู่สองเกาะ และสิ่งที่น่ามหัศจรรย์คือเกาะทั้งสองนั้นจะลอยไปมาได้ในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เมื่อเราเปลี่ยนรถคันใหม่แล้ว สถานที่แรกที่เราต้องการไปดู คือสิ่งที่ชาวบัลลุงเรียกมันว่ากอนไซ
เขาบอกเขาบอกว่าเป็นทางนู้นเป็น
กอนไซหรือกอนแซ
เป็นเกาะที่ที่เคลื่อนย้ายได้ที่เกาะเล็กๆอ่าที่
เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ เกิดขึ้นบนปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้ว
ปกติต้อง
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองบัลลุง
ย้ายไปตลอดแต่ที่มันมันต้องรอให้น้ำ
ที่นี่มีตำนานเล่าว่ามีเกาะเล็กๆเกิดขึ้นในบึงน้ำอยู่สองเกาะ แต่ละเกาะแยกตัวเป็นอิสระ สามารถลอยเคลื่อนที่ได้ แต่สิ่งที่เราเห็นขณะนี้ตามคำยืนยันของมิสเตอร์ที มัคคุเทศก์ท้องถิ่นชี้ให้ดู เราแทบแยกไม่ออกว่า อะไรคือเกาะมหัศจรรย์ของบึงกอนไซ ระดับน้ำในบึงกอนไซมีความลึก ยี่สิบ เมตร ตัวบึงเกิดบนปากปล่องภูเขาไฟ หนึ่งในหลายแห่งที่พบอยู่ในจังหวัดรัตนคีรี มีพื้นที่รับเก็บน้ำประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ สิ่งที่มัคคุเทศก์ของเรายืนยันว่าเป็นเกาะนั้น มองดูด้วยตาจะเห็นเหมือนกอสวะลอยน้ำขนาดใหญ่ ที่ถูกกระแสลมพัดมาเกยตลิ่ง แต่เมื่อเดินเท้าไปดูใกล้ๆ จะเห็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ขึ้นเติบโตอยู่ในกอสวะนั้นจนเต็มแน่น เนื่องจากขณะนี้มันไม่ได้เป็นเกาะที่อยู่กลางน้ำ เราจึงไม่สามารถถ่ายภาพเกาะมหัศจรรย์ตามคำเล่าลือได้อย่างชัดเจน มิสเตอร์ทียังคงยืนยันว่า ถ้าเรามาในช่วงน้ำเต็มบึง เกาะทั้งสองเกาะจะลอยเคลื่อนที่ไปได้ แต่ตอนนี้น้ำน้อยทำให้เกาะทั้งสองที่เห็นมาลอยอยู่ติดกับชายบึงไม่ขยับเขยื้อนไปไหน เรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไร ต้องเก็บไว้พิสูจน์ในคราวหลัง
French people.
กัมพูชาแบ่งเขตปกครองประเทศออกเป็นสี่กรุงกับอีก ยี่สิบ จังหวัด รัตนคีรีเป็นจังหวัดชายแดนอยู่ห่างไกลจากการพัฒนา แต่กลับมีราคาที่ดินสูงกว่าในกรุงพนมเปญสองเท่า เนื่องจากมีที่ตั้งอยู่บนเขตที่ราบสูง มีเนื้อดินสมบูรณ์แบบดินภูเขาไฟ
ลองลองถาม
และมีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่เคยคิดแย่งชิงความอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยแหล่งทรัพยากรล้ำค่ามาก่อน หลายทศวรรษหลังสงคราม กัมพูชายังคงล้าหลังกว่าชาติอื่นใดในอาเซียน เพราะไม่มีใครคิดใส่ใจที่จะพัฒนาระบบคมนาคมของชาติให้ไปถึงเขตปกครองของตนอย่างทั่วถึง
เมา รัก
โครงสร้างถนนในประเทศ นี้
The best for me.
จึงมีความยาวอยู่เพียง
Then
หนึ่งหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยเก้า
but I if I can
สิบกิโลเมตร
if I can be a guy.
และเป็นถนนที่อยู่ในสภาพใช้งานได้ตลอดปีเพียง สองพันหกร้อย กิโลเมตรเท่านั้น เส้นทางสาย เอ็น เจ็ด แปด เอ ที่คณะเราเดินทางอยู่ เป็นถนนระดับจังหวัดความยาวเพียง สี่สิบหก กิโลเมตร เริ่มสร้างจากเมืองบัลลุงขึ้นไปทางเหนือถึงเมืองกระโจนก็สุดปลายทาง กระโจนจึงเป็นเสมือนเมืองชายแดนของจังหวัดรัตนคีรี และจะเป็นเมืองอกแตก ถูกแม่น้ำเซซานแบ่งเป็นสองฟาก เพิ่มชื่อให้เมืองนี้ถูกเรียกว่า กระโจนเหนือและกระโจนใต้ ร้านค้าที่เรามาอาศัยหลบฝนสร้างอยู่ทางฝั่งกระโจนใต้ ซึ่งเป็นจุดข้ามฟากของผู้คนสองฝั่งน้ำ แม่น้ำเซซานเป็นลำน้ำสายหลักของรัตนคีรี ถูกใช้เป็นเส้นแบ่งแดนระหว่างเขตเมืองและเขตอนุรักษ์ของอุทยานแห่งชาติวีรชัยไปในตัว พื้นที่ฝั่งเหนือของเซซานเป็นป่าดงดิบที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของราชอาณาจักรกัมพูชา รัฐบาลจึงต้องการรักษาไว้และไม่คิดพัฒนาระบบขนส่งให้ไปถึง การสำรวจดินแดนที่ราบสูงฝั่งตะวันออกของกัมพูชาให้ทั่วถึงอย่างแท้จริง จึงต้องอาศัยเวลาและพาหนะเดินทางทุกรูปแบบที่มีให้บริการอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย พายุฝนทำท่าไม่เลิก พวกเราจึงถือโอกาสหาอะไรมารองท้องก่อนเดินทางกลับเมื่อฝนได้หลาเม็ด จังหวัดรัตนคีรีนอกจากเป็นเมืองของป่าดินแดนของชนเผ่า ที่นี่ยังเป็นเมืองแห่งบึงน้ำ แหล่งเก็บน้ำในธรรมชาติส่วนใหญ่ มักเกิดขึ้นบนปล่องภูเขาไฟที่ดับมานานแล้วนั่นเอง ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีก ห้า กิโลเมตร คือที่ตั้งบึงน้ำใหญ่ใกล้กับหมู่บ้านพนมของชาวตำพวน สถานที่ดังกล่าวเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับชาวบ้านที่มีความสงบวิเวก ความเป็นส่วนตัวและมีความร่มรื่นสวยงามเท่าที่จะหาได้ในจังหวัดอันห่างไกล บึงน้ำเขียวรูปทรงกลมในปล่องภูเขาไฟ มีความลึกที่ก้นบึงวัดได้มากกว่า ห้าสิบ เมตร ซึ่งเป็นระดับความลึกเท่ากับความลึกเฉลี่ยของก้นอ่าวไทยเลยทีเดียว เยียลอมหรือยะลอมเป็นชื่อเรียกของบึงน้ำเขียว คำว่าเยียลอมในภาษาชนชาวเผ่าตำพวนหมายถึงบึงแห่งความรัก ตำพวนเป็นชนเผ่าดั้งเดิมที่อาศัยอยู่รอบบึงใหญ่ สมัยก่อนหนุ่มสาวชาวตำพวนเคยใช้เยียลอมเป็นที่พลอดรักสร้างความคุ้นเคยระหว่างกันและกัน ทุกวันนี้บริเวณรอบๆบึงเยียลอมจะมีหนุ่มสาวชอบมานั่งคุยกันอยู่เสมอ สถานที่นี้นอกจากมีความเงียบสงบมีลมพัดมาอ่อนๆเย็นสบายใจแล้ว น้ำในบึงเยียลอมยังใสและบริสุทธิ์กว่าที่ใด เนื่องจากน้ำในบึงเป็นน้ำฝนที่ตกจากฟ้า ทำให้ชาวตำพวนเชื่อกันมานานแล้วว่า ถ้าใครได้อาบน้ำหรือลงไปแช่น้ำในบึงนี้จะทำให้โชคดีมีชัยมีอายุมั่นขวัญยืน บึงเยียลอมมีอายุเก่าแก่มานานกว่า เจ็ดแสน ปี เป็นพื้นที่เก็บน้ำฝนที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดรัตนคีรี มีขนาดเส้นรอบวงวัดได้ สองพันห้าร้อย เมตร และมีชายฝั่งห่างจากจุดศูนย์กลางบึงวัดได้ แปดร้อย เมตร ทางจังหวัดรัตนคีรีจึงมีแผนพัฒนาบึงภูเขาไฟเยียลอมเพื่อใช้เป็นที่ตากอากาศ สร้างเรือนรับรองผู้ปกครองระดับสูงของประเทศ หากแผนนี้ก้าวหน้าเป็นจริง มาคราวหน้าเราอาจจะได้เห็นวังฤดูร้อนถูกสร้างอยู่ในจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเยียลอมทริปนี้จากรายการส่องโลกเวลาได้หมดลงแล้ว สัปดาห์หน้ากลับมาชมเรื่องราวจากรัตนคีรีตอนต่อไปครับ